จุดเริ่มต้นของคลิปนี้มันก็เกิดขึ้น ตอนที่ผมกำลังตกปลาแบบเพลินๆ เออ นั่นเลยครับออโรราได้กำเนิดเกิดขึ้นในเซิร์ฟเวอร์ <gasps> ไม่ก็อันนี้เกิดขึ้นเองนะเว้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เย็ดเคผมก็เลยคิดอยู่ในใจ ตอนที่ผมกำลังตกปลาเพลินๆอีกรอบ แล้วจะเพลินไปไหนวะ อืม ถ้าเราเปิดออโรราและหาสมบัติไปด้วยล่ะ เราจะได้เบ็ดเพิ่มขึ้นไหมเปอร์เซ็นต์การออกเบ็ดอะเออ เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือรายการเปิดกล่องสมบัติแบบบ้าคลั่ง ในคืน เดือนเพ็ญทุยในคืนออโรราต่างหากนะครับ <laughs> เอาปีนวืดปีนวืดขั้นตอนนี้เราก็ต้องไปเปิดแผนที่กันก่อนทำไมเปิดล้อแต่แรกปะเออเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่า เราจะเปิดออโรราแล้วก็ร่าแผนที่ไปด้วย เรามาดูกันครับ ว่าจะเกลือไหมหรือเราจะได้เบ็ดมาเลยในรอบนี้ ไปดูขอเปิดแผนที่แป๊บ
Five minutes later.
เสร็จแล้วเราก็เริ่มผจญภัยหาแผนที่ได้ Let's go very good เราจะเอาแผนไหนก่อนดีวะเนี่ย <laughs> แผนไหนไม่รู้ที่เรารู้ เราจะทำการกล้องส่องทางไกลดำน้ำลงไปนะครับผม เราก็คือส่องใต้น้ำไปเลย ตรึงเปียะเอาเรือแป๊บ เราก็ทำการขับไปด้วย และก็ท่าทางแบบเอาหัวจุ่มน้ำลงไปนะครับ แล้วก็จะเห็นใต้ท้องทะเลแบบนี้ เราจะได้ส่องเข้าไปข้างใต้แล้วก็เจอกล่องปุ๊บลงไปอดำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้คือเราต้องหาเครื่องดำน้ำเฮ้ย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 อะไรวะน่ะ <laughs> เอาเน็ตเล่นกูแล้ว เน็ตหรือเปล่าวะ หรือว่าเป็นที่เซิร์ฟวะทุกคนอย่าบ้านะออโรราฟรีๆเลยนะเฮ้ยแผนการดำน้ำดูน่าจะไม่รอด ถ้าเน็ตเป็นแบบนี้ เราจะได้สักกล่องไม่ได้ให้ตายเถอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอียดโอ้โหเบรกเกือบแตกให้ตายเถอะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราจะได้กล่องแรกแล้ว ไปดู เฮ้ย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 เออเอออะเน็ตค้างเน็ตค้างตอนลอยตัวอย่างนั้นเหรอ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อทุกคน เออเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยังลงอยู่เชี่ยตัวนึกว่าลอยทะลุแมปตายเถอะโอ้โหกล่องแรกนี่ก็ยากแล้วครับทุกคนครับ <laughs> กล่องแรกกล่องแรก เออเกลือเอ้ยไม่เป็นไรครับทุกคนครับ มันเพียงแค่กล่องแรกเท่านั้น มันเพียงแค่กล่องแรกเอ้ยไปต่อครับไปต่อครับ ก่อนที่ออโรรานั้นจะหายไป very good เอะเอะเอะโอ้โหขับแทบไม่ไปเลยครับทุกคน <laughs> เชื่อเลยวะเนี่ย บักแดกผมแล้ว และจังหวะนี้แหละครับ มันแน่นอนฮะ เอ็นเอเอเอาราโทเทมและกล่องปริศนา สุดตรึงผมจะได้นิวเคลียร์มาก็เป็นไปได้นะครับผมโชคถึงหกเท่ากันเลยทีเดียวเฮ้ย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 ค้างอีกแล้ว ค้างอีกแล้วมันค้างนานกว่าเพื่อนเลยวะเฮ้ยทุกคน <laughs> อย่าบอกนะเล่นผมแล้วอ่ะ ยังไงดูถึงตรงนี้นะครับผมก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการโบยบินออกเซิร์ฟของผมด้วยนะครับ ถือว่าแน่นอนเลยงานเนี้ย สรุปแล้วตูต้องซื้อออโรราเปิดเองหรือวะเนี่ย ขนาดออโรราฟรี เกมยังไม่เป็นใจอ่ะ โอ้ย โดยบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้บิวปกรณ์จัดเต็มกับแบบตกปลาแบบจุกๆมีทั้งไอดีไก่สุดเทพแบบโคตรเยอะและยังไม่พอยังมีบริการรับฟาร์มเร็วๆนี้ที่กำลังจะมาแบบโคตรเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็รอติดตามได้เลยนะครับรับทำทุกเบ็ดที่มันมีในเกมนี้แบบจุกๆแล้วครับน้องเคอตึงแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ สุดท้ายเราก็ต้องเปิดเองสินะดำน้ำหาทุน เอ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 ไปซื้ออีกแล้วออโรรา การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนคุ้มไหมไม่รู้ห้าแสนแล้วตัว อ่ะฮือดอกละห้าแสนแต่ดอกเดียวน่าจะยังไม่พอผมก็เลยจัดไปที่ ที่ จะเอากี่ดอกดีสามเลยแล้วกัน <laughs> ล้านห้าหายไปแล้วและตอนนี้ครับผมล้านห้าก็ได้หายไป แบบ โบยบินโอ้ก็จะออกรูมาได้ก็ติดอีก <laughs> ชีวิตซึมเศร้า เมื่อเรากลับขึ้นมาบนบกได้เราก็เจอกับอาเจ <laughs> อาเจ จี พี เอส มนุษย์จงเรียกเขาว่า จี พี เอส เออชื่อเขาเลยแล้วกันนะครับน้อง จี พี เอส <laughs> คือแม่นมากคือแม่นอย่างจับวางผมก็เลยทำการบัฟทุกอย่างที่ต้องใช้ บัฟไปก่อนนะครับตอนนี้ถ้ามันเป็นกลางคืนก็รีเป็นกลางวันแล้วก็รีเป็นกลางคืนอีกรอบเพื่อระเบิดออโรราโทเทม แบบตึงๆปิ้งและอีกรอบหนึ่งครับผม รอกลางคืนแป๊บ ดูดิครับท่านผู้ชมโอ้โหอาเจ จี พี เอส มนุษย์เนี่ยตึงจริงๆคือรู้ทุกจุดของในแมปนี้แบบอึ้งอึ้งอึ้งทึ่งเสียวเดี๋ยวรอแป๊บนี่ดวงอาทิตย์ตกแล้วก็ระเบิดไปเลยโอ้โห และนี่คือการล่าสมบัติท่ามกลางออโรราโทเทมเรามาดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหน จอดตรงจุดเป๊ะอย่างกับแก๊ปฟูดตรงเกินเนี่ยอาเจ๊แกหาด้วยใช่ไหมเนี่ยเอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือบริเวณเปิดกล่องพร้อมออโรราโทเทม เฮ้ย สวย บอกเขาเดียวว่าจะได้ของที่เราต้องการหรือไม่ เจอแต่กีกี้ฟักเฮ้ยตรงนู้นก็มีอย่างนั้นเหรอ ได้เลยครับเจ๊ครับ รอพี่แป๊บอีกกล่องหนึ่งครับ โอ้โหผมไม่อยากจะลุ้นเลยเอออะไรอ่ะ โอ้โหนึกว่าจะตึงปะโถ บอกคำเดียวครับอันนี้สะดุ้งเหมือนกันฮะนึกว่าจะเบ็ด <laughs> ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ว่างเปล่าเหมือนเดิม <laughs> โอ้ ซึ้งแต่ตอนนี้ครับการลงทุนล้านห้าของเราจะสำเร็จผลหรือไม่ ไปดูเอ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  เจ๊นี่ของจริงว่ะ <laughs> จำทางได้ยังไงวะเนี่ยบอกคำเดียวครับว่าเจ๊แกพาจอดงมทุกจุดแบบตรงเป๊ะ ยังไงก็มันก็จะแบบเกิดซ้ำๆนะครับผมใครที่ไม่รู้จุดเนี่ยก็ตามงมแบบเจ๊แกได้เลยนะครับเรียงเกาะแบบนี้ไปเลย และตอนนี้เราอยู่เกาะเกลือกระกกกวูดนะครับผมแล้วก็ไปเกาะอื่นแบบยาวๆจริงๆแล้วเนี่ยก็งมตามพิกัดของคลิปได้เลยนะครับมันก็จะตึงเปี้ยแบบสุดๆโอ้โห เคยตึงโอ้โหโอ้โหจอดมาแบบเป๊ะแล้วก็ได้เก็บไปแบบยาวๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ทีละกล่องเลี่ยงไปเรื่อยๆเฮ้ย ได้ออโรราโทเทมคืน <laughs> ไอ้เหี้ย ทุกคนดีใจไหมเนี่ย ผมไม่อยากจะเอาล่าโทเทมคืน ผมอยากได้เบ็ด เบ็ดแล่ๆครับน้องโอ้โหระเบิดให้ผมสักลูกก็ได้ แต่เอาออโรราโทเทมมาให้ผมทำไมสาไปซื้อไปทั้งสามอัน fuck ให้ตายเถอะได้ออโรราโทเทมคืนมาหนึ่งอันนะครับสรุปก็เหลือสามอันเท่าเดิม <laughs> ทำเพื่ออะไรเนี่ยทำไปทำไม โอ้โห เอ๊ะโอ้โหดูดิโอ้จอดอย่างตรงจุดแล้วผมก็งมอย่างเป๊ะๆปึ้มก็ให้ <laughs> ไอ้เหี้ย กองเหยื่อนี่ไม่อยากจะได้เลยครับทุกคนครับเอามาทำเผาอะไรแล้วเนี่ยบอก จี เอ็ม ดีครับผมว่าเอากล่องเหยื่อออกได้แล้วมันกี้เกินหาก็ยากให้ตายเถอะเดี๋ยวนี้ต้องเอาขี้แมวไปปาหน้าบ้านแล้วครับผม <laughs> ตึงจริงๆโอ้โหดูดิพาไปแบบ ตรงจุดเป๊ะเลยอะ นี่คือสมกับเจ จี พี เอส มนุษย์ของแท้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าเจอเขาในเซิร์ฟเนี่ยก็เรียกว่า จี พี เอส มนุษย์ได้เลยนะครับตึงเกิน <laughs> จำทางได้ยังไงเนี่ย โอ้โหดูดิ โอ้โหได้เหยื่อนอนมาเนี่ย เอาไปทำอะไรเนี่ย จอดเป๊ะอีกจุดแบบดำลงไปแบบดิ่งดิ่ง ไปทางไหนครับเจ๊โอ้โหโอ้โหแม่นจัดแม่นจัดอย่างกระจับวางโอ้โหสมแล้วครับฉายา จี พี เอส มนุษย์ สุดจริงเฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยทำไมชีวิตผมได้แต่เหยื่อได้แต่อะไรแบบกีกี้อ่ะเที่ยวมาทำไมอ่ะ ให้ตายเหอะ อีกกล่องข้างๆกันครับทุกคน เวลี่เกิ เกลือแดกไอ้เจ้ยเอ้ยความเค็มนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันเค็มกว่าน้ำทะเลอีกแล้ว ตอนนี้แม่งเค็มกว่าน้ำทะเลแล้วครับน้องตึงเปี้ยและตอนนี้ จี พี เอส มนุษย์ของเราก็ยังไม่รู้ว่าเรามีพิกัดอะไรกันบ้างแต่เขาก็ไปแบบทุกจุดได้แบบเป๊ะปังเวอร์ เขารู้ได้ไงเนี่ยให้ตายเถอะตึงเกินไปแล้วและตอนนี้เขาก็แว้นพาไปอีกจุดหนึ่งแบบรวดเร็ว อีดโอ้โหเป๊ะมากเป๊ะอะไรขนาดนี้มีกล่องอยู่ข้างบนนี้ด้วยครับทุกคนผมเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะเนี่ย Very good และตรงนี้นะครับเหมาะกับการเป็นหน้าปกอันสวยงามเลยครับผมดูฮะกล่องที่แบบบนท้องฟ้ามีแต่ออโรราและเปิดมาได้แต่กล่องเหยื่อกับเหยื่อเนี่ยมันคืออะไรกันนี่ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆโอ้โหหงหินนี่ก็ไม่อยากได้นะจริงนะโง่อยากได้เบ็ดครับตอนนี้อยากได้เบ็ดครับออโรราก็ไม่เอาให้ตายเหอะถือว่ามันจะแลก็เถอะนะครับผมเอาไปทำไมกันแล้วเนี่ยถ้าคนได้ออโรราโทเทมก็ถือว่าเป็นอัวเป็นการดวงที่ดีนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย ผมจะเอาไปทำอะไรน่ะผมซื้อมาแล้วอะ และไอ้กล่องหนึ่งครับผม เอ็นเอาละครับท่านผู้ชมครับต้องลุ้นกันแล้วล่ะฮะออโรราโทเทมที่อยู่บนหัวหกเท่า คุย ดูดิครับท่านผู้ชมขนาดเขาบอกว่ามีไม้ตรงนี้ผมก็งงเฮ้ยมีด้วยเหรอโอ้โหดูดิเขาเป๊ะขนาดที่ผมยังไม่รู้ว่ามันยังมีกล่องอยู่ <laughs> นี่สินะ จี พี เอส มนุษย์ของจริงทุกคนครับ Very good และตอนนี้ผมคิดว่า ทำไมไม่เกลือจังวะทุกคน <laughs> ทำไมมันเกลือขนาดนี้วะเฮ้ยดูครับขนาดมีออโรราอยู่บนหัวก็ตามได้แต่อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระมาก ไม่เกี่ยวอะไรเลยเอาของที่มันดีกว่านี้ได้ไหม จี เอ็ม มันรู้สึกแบบเออเอามาทำไมอ่ะ <laughs> เอามาทำไมอ่ะแล้วมันก็แบบเออหาง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยเออ มันเซียซีรีส์ซีรีส์นะเว้ย จะมาทำไมเนี่ยโอ้โหเป๊ะจริงครับเออเฮ้ยเลยเลยเลย <laughs> เลยเลยโอ้โห เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอืมต้องดำน้ำลงไปช่วยครับเป๊ะทุกจุดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเป๊ะปัง เวอร์เงือ ไหนวะหน้าตาเบ็ดมันอยู่ไหนวะขอแค่นูบสักระเบิดสักลูกก็ยังดีนะเอาจริง ถึงว่าเราจะพยายามงมแล้วงมเล่าสิ่งที่ได้มานั่นก็คือ หนอนไอ้ซื้อ เหยื่อเนี่ยนะโอ้โห โหอย่าให้บ่นเยอะมันเจ็บจี๊ดถึงในดวงใจนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> แจกหนอนหกตัวเนี่ยถามจริง ผมก็เลยทำการดำไปเรื่อยๆอย่าบอกนะนี่ก็เป็นหนอนอีกแล้วนะ ไม่อยากจะคิด <laughs> เบ็ดอยู่ไหน เบ็ดอยู่ไหน ตามจนออร่าโทเทมหมดอะครับเช้าของอีกวันแล้วครับน้อง <laughs> ผมก็ทำการเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนแบบรวดเร็วก่อนที่จะเปิดออโรราโทเทมในรอบที่สอง Very good เอาละครับท่านผู้ชมครับออโรราโทเทมในรอบที่สองกำลังจะทำงานแล้ว ขออีกไม่นานอ่ะ ปิ้ง <laughs> โอ้เสียไปแล้วหนึ่งล้านนะครับผมในตอนนี้เบ็ดอันนี้จะได้หรือไม่มาดูเฮ้ย โชคตั้งหกเท่านะหกเท่าให้ตายเถอะมันเยอะนะเว้ยไม่ใช่กีกี้เอออย่าบอกนะมันไม่เกี่ยวอะ <laughs> ไม่จะได้อะไรดีๆดีๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนใหญ่ก็ได้แต่กองเหยื่อหรือว่าเหยื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอามาทำไมอะ พวกนั้นมันซึมเศร้านะครับทุกคนว่าไหม และตอนนี้ผมก็เลยออกทะเลและตามหา อีกสองกล่องสุดท้ายแล้วก็ เบ็ดเบ็ดเบ็ด ไอ้เชี่ยวันๆได้แต่โทเทมเอามาทำเผาอะไรกันล่ะครับเนี่ยไม่อยากจะได้โทเทมเว้ยอยากได้เบ็ดฟัก และ อันสุดท้ายอันท้ายที่สุด ที่คุณจะต้องอึ้ง ทึ่งและเสียวเหมือนผมว่าผมจะเกลือแล้วสุดท้าย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะและขับมาเส้นทางกองสุดท้าย ที่ผมยังมึนๆว่าเขาจอดได้เป๊ะขนาดนี้โอ้โห โอ้โห เห็นเลยอย่างนั้นเลยว่ากล่องมันอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรมันจะเทพปานนั้นหนึ่ง และนี่คือหน้าตากล่องสุดท้ายที่เราเปิดมาต้องได้เบ็ดเท่านั้นถ้าไม่อย่างนั้นเราขาดทุนถึง หนึ่งล้าน <laughs> เอ๊ะจริงๆมันไม่ใช่หนึ่งล้านเพราะเราได้ออโรราฟรีมาหนึ่งอันแล้วขาดทุนถึงห้าแสนกันเลยทีเดียวครับ ห้าแสนว้าว ว้าวเมื่อกี้ทำเพื่ออะไรล่ะเนี่ย ผมไม่ได้อะไรเลยให้ตายเถอะต้องไปหาตังค์คืนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ในการตกปลาแบบบ้าคลั่งต่อไป อะไรวะกิกกี้บาเลยให้ตายเถอะดูจากกระเป๋าแล้วเนี่ยไม่มีลูกระเบิดนิวเคลียร์เลยสักลูกหรือว่าจะเป็นของกินดีๆเออส่วนใหญ่ก็จะปลากระโห้อย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะนะอย่างที่ของส่งของสดมานี่เสียแนวหมดนะครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือการตกปลาแบบบ้าคลั่งที่หาแต่กล่องสมบัติด้วย ระเบิดออโรราสุดท้ายแล้วก็ขาดทุนล่อไปห้าแสนนะครับตอนนั้น <laughs> ถ้าตีกลมๆแล้วล่อไปหนึ่งล้านเลยแหละ หนึ่งล้านนะหนึ่งล้านถ้าไม่เจอออโรราโทเทมมาก่อนนะนะ ก็คิดดู เฮ้ยโคตรเกลือเลย เนี่ยรถเกลือเกมความหน้าบ้านของคุณแล้ว Very good กิจกรรมแจกปลาก็จะอยู่ในหน้าแอปฟ้ายังไงก็เข้ามาทักทายเข้ามาสอบถามถามไถ่กันได้นะครับอย่าลืมแอดเพื่อนกันด้วยล่ะ